เอาว่ะสวัสดีนะทุกคนฮะมา To be continue กันดีกว่าครับผม หนูน้อยโอ้โหเดี๋ยวนะ เพียบเลย ดูซิว่าทำอะไรโอ้เปิดไฟ โอ้โอเค งานหมูหมูเลยอย่างนี้เฮ้ย นี่อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอ้าว เปิดอ้าว ไม่ได้สิมันต้องดับให้หมดอะ เอ๊บโอเค เราต้องดับให้หมดมาปั๊บตรงนี้ยังไงครับ โอ้เหลืออันเดียวว่ะ ปึ๊บอันนี้ล่ะ ดูก่อนจำแพทเทิร์นโอ้โหนี่3อันเลยเหรอเอ๊บชัวร์ ปิด2อันเลยเหรอแล้วจะทำไงถึงจะปิดหมดทุกอันวะเดี๋ยวต้องสุ่มไปเรื่อยๆนะอันแรกอยู่1กับ2โอเค อันที่2คือ2กับ3โอเค อันที่3คือโอ้ ว้าวสุดยอดโอเคเปิดทั้งหมดก่อนแล้วค่อยปิดทีละอันนะ โอเคแต่2อันสุดท้ายอะดิ โอเค มารู้เรื่องอันกลางปิด3นะโอเคเอ้ยอันกลางหรืออัน4วะจำไม่ได้นะเดี๋ยวเปิดก่อน มาปั๊บ เปิดก่อนแล้วก็จะมีอันนึงที่ปิด3อัน อันที่4หรือเปล่าวะอีกทีดิไม่ใช่โอเคงั้นอันที่3ปิดทั้งหมด3อัน เรียบร้อย นั่นแหละสวยงามโอ้โหได้แบบฟุกๆว่ะ สวยเอาละครับมาพี่ใหญ่เรา ดีมากครับลูกพี่ ผมก็งงๆเหมือนกันว่าตัวเองทำได้ไง <laughs> โอเคเราน่าจะต้องไปรอเขาข้างหน้านะดูทรงแล้วไป นั่นแหละโอ้โหสวยงามฮึบลงมานี่นี่โอ้โห แล้วไปอย่างเร็วอะบอกเลยโอเคครับผมพี่ใหญ่คานตุ้ยๆไปเดี๋ยวไม่ใช่ เอาว่ะ มาฮะดูซิว่าข้างหน้านี้เราจะเจอปริศนาอะไรรอเราอยู่ อะไรอะบันได โอ้โห พี่ใหญ่เราแบบกระโดดเลยว่ะแล้วอ้าวลูกพี่อ๋อมาส่งแค่นี้เหรอครับเฮ้ยเดี๋ยวเกือบไปแล้ว เพื่อความชัวร์ฮะ เราต้องสร้างสะพานให้กับตัวเองอ้าว what the fuck อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอเคอ้าวอย่าบอกว่าหลังจากนี้เราต้องไปคนเดียวแล้วเหรอ โอ้โหสไลด์ฮะมาสไลเดอร์เฮ้ยอุ้ย โอเค แล้วก็เหมือนทางซ้ายมือจะยังไปได้นะ ไม่รู้ไปอ๋อโอเค นี่ไง มานี่ปุ๊บมาผูกเชือก ดันไปก่อนละกันมาดันมาปั๊บ นี่ไง นี่เรียบร้อยแล้วก็ปาไป ไปเอาของ อยู่แน่นอนได้มาแล้ว1อันฮะ โอเค ไม่รู้ว่าต้องสะสมให้ครบอีกสักกี่อันนะ แล้ว โอ้เย่สูงจัดๆเลยว่ะ มาเดี๋ยวดันอันนี้กลับไปก่อน เดี๋ยวหรือว่าจากทางนี้ก็ได้วะ ได้แหละได้แหละมา เหมือนเดิมฮะผูกเชือก แล้วก็ทำการปาขึ้นไป กระโดดกระโดดหน่อยดีกว่าวะ กระโดดฮึบไปปิ้วฮึบ อู้โอ้โหเอาว่ะสวยงาม ฮึบนี่โอ้โหอัจฉริยะฮะ บอกเลย อัจฉริยะที่ระดับว่า เด็กอนุบาลก็ทำได้ <laughs> อัจฉริยะตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวอุ้ย มาครับ เราต้องนี่เลย ป้าบหวด หวด เรียบร้อยพัง พังดีครับเรียบร้อย แม่กระจอกจริงๆเลยปาไปนู่นเฮ้บ โอเค แล้วเหมือนข้างอ้าวเฮ้ยเอ้าชิบหายแล้วผมตกลงมาแล้วเอ้า มันตกลงมาได้ไงวะ เอาตายห่าแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปไงอะผูกเชือก ฮึบปาไปใหม่ เอ๊บโอเคขึ้นไปใหม่ครับ ผมว่าเราต้องขึ้นไปบนนี้แหละดูทรงแล้ว มาเฮ้ยเอามาทำงานอีกแล้ว อีกแล้วเหรอครับ เอ้าดับมีการดับว่ะมีการดับชั่วคราวว่ะ ไอ้ timing ว่ะนี้ไอ้ timing ปาไปนู่นปาเรียบร้อยแล้วเราก็วิ่งไปฮะ นั่นแหละเนียนบอกเลยปุ๊บมา แล้วโอเครอ แล้วก็ทำการผูกเชือก เอาเดี๋ยว มันไม่ทันเมื่อกี้นี้ไม่ทัน มาผูกเชือกผูกเชือก แล้วก็ปาไป ปังแล้วก็ขึ้นเดี๋ยวเกือบไปแล้วเดี๋ยวโอเคขึ้นครับนี่เรียบร้อย แล้วเราก็ นี่ไงฮึบอ่ะเจออ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไม่ถึงได้ไงวะ เฮ้ย ฮึบ นี่โอ้โหสวยงามเป็นไงล่ะเท่จัดๆโอ้โห พึ่งผมได้ผมบอกเลยฮะเฮ้ยเอ้ามันฟื้นแล้วโอ้โหฟื้นโคตรเร็วอ้าวไม่ใช่มันไป โอ้โหคิดว่าจะโดนอีกแล้วนะไม่โดนว่ะเอาว่ะ เรียบร้อยเขาทำความเคารพป่ะทำความเคารพใครครับขอบคุณผมเฉยๆเหรอไปครับผมลุยกันต่อมาฮะ เอ้าเฮ้ยมาโอ้โหเดี๋ยวมันต่อยอัดพื้นว่ะ มีการต่อยอัดพื้นด้วยแล้วสิ่งที่ผมต้องทำก็คือกระโดดใช่ไหมฮึบอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอาจจะฮะ อะไรวะน่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เอ้า อยู่ก็ตัดฉากเอาว่ะโดนจับไป โอ้โหลงดิ่งลงมาเลยอุ้ยลงมาในท่อ อึ๊บโอ้โหยังลงได้อีกนะฮะเอาว่ะ อุ้ยกล่อง ยังไงครับ กล่องอยู่ๆก็โผล่มาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ข้างในอย่าบอกนะว่าเจอต้นไม้อะเอ้ยเดี๋ยว สภาพอากาศดูมันแบบว่า มันควันมันมลพิษทั้งนั้นเลยว่ะเรียกได้ว่าแบบมลพิษจัดๆเลยอ่ะโอ้โห มีลมมีควันเสียออกมาจากอุ๊ยจากท่อเฮ้ยเอ้า อะไรเนี่ยโอ้โห เอาว่ะลงได้ลงอีกฮะ <laughs> ลงโอ้โหเอาเจอของเล่นใหม่ว่ะเดี๋ยวใจเย็นก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งปาสิครับ ผูกก่อนผูกเชือกผูกเชือกไอ้ห่ากว่าจะผูกเชือกได้นะเราปึ๊บมาปึ๊บเรียบร้อย เฮ้ยไม่ได้เราต้องตามแพทเทิร์น ดูจากทรงแล้ว มาครับ มาค่อยๆมาโอเคปึ๊บปึ๊บโอ้โหของหมูหมูกล้วยกล้วย แล้วอันนี้อะไรอ่ะ ปึ๊บ ดึงคันโยกเหรอเพื่อปิดใช่ไหมโอ้โหเยี่ยมเลยครับ มา ปึ๊บ แล้วมันโอเคปั๊บ ตรงนี้ก็อะไรอ่ะหมุนอ๋อหมุนเพื่อปล่อยให้ลมมันใบพัดแล้วใบพัดก็หมุนไง แล้วจากนั้นก็อู้ท่อนี้ก็ขึ้นมาโอ้โหเอาว่ะ มีอะไรใหม่ๆตลอดเลยครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมมาหมุนจงหมุนซะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไม่หมุนวะ มานี่อ๋อทางนี้ปิดทางปิดทาง แล้วไอ้ท่อนั้นก็จะขึ้นมาข้างบนครับนี่แล้วเราขึ้นมาตรงนี้โอ้โห timing จัดๆมาปุ๊บ แล้วเราก็นี่ไงโอ้โหสวย มาเอาของครับผม เรียบร้อย สวยงาม แล้วเราก็ลงไปข้างล่าง ต่อเนื่อง แล้วทางนี้ก็เจอกับอะไรเอ่ย ลงไปได้ใช่ไหมอะได้แหละมั้งมา ไอ้ข้างบนนี่ไม่ตกใส่ผมใช่ไหมฮะ ไม่ตกว่ะโอเครอดตัวไป ไม่มีอะไรนะไม่มีแบบ jump scare ไม่เอานะ โอเคฮะข้างบนนั้น เสียบปุ๊บแล้วก็ทำการโยก เพื่อโอ้ เอาว่ะ เฮ้ยโอ้โหวิ่ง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 ชึบปึ๊บ มานี่ โอเคแล้วก็ สวยงาม แล้วก็วิ่งไปฮึบเฉยโอ้ โหให้ตายเถอะแบบเมื่อกี้รีบไงรีบเกินไปหน่อยเรารีบร้อนเกินไปมาอาจจะเฮ้ย อะไรครับเดี๋ยวนะ มานี่สิครับเดี๋ยวหลอนอะไรไหมเรา มาเท่านี้ก็สวยรอบนี้ไปได้แน่นอน ชัวร์ป้าบ โถเอาว่ามา แหม่ถ้าไม่รีบไปทีเดียวก็อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไอ้ timing ว่ะมาอีกแล้วเราต้องเล่นกับเวลา ยังไงครับเมื่อไหร่จะหยุดครับโอเคหยุดแล้วต่อกันนี้ปั๊บฮึบจงหมุนจงหมุนมาปุ๊บเป่าเป่าเฮ้าไม่เป่าล่ะเป่าดิเพื่อนเป่าอันไหนวะน่ะเฮ้ยอ้าวอย่าบอกนะว่าเราต้องเล่นอันนี้ก่อนปั๊บ โอเค อันไหนหมุนวะหมุนอันนี้มา เป่าไปลม เป่าปูดปูดเป่าควันไปปุ๊บอันนี้หมุนข้างบนหมุนแล้วแล้วต่อไปก็ เกิดอะไรขึ้นอ๋อทางนี้มา โอเค เราก็แค่ไปเอาแท่งอันนั้นมาฮะ ปึ๊บ นี่ไงสวยงามไม่โดนนะไม่โดนโอเคเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนมาเรียบร้อยปักปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บโอเค หมุนหน้าไหนวะ อันนี้ดีกว่าโอเคมานี่ปั๊บโอ๊ยโอเคมานี่แล้วมาปั๊บ แล้วก็กระโดดชึบ แล้วก็ไปสวยงามโอ้โหเกือบไปแล้วโอ้โหเอาว่ะผ่านมาแบบเมื่อกี้ก็งงๆเหมือนกันนะว่า timing มันเป๊ะได้ไงวะ <laughs> ถ้าเล่นใหม่อีกรอบนึงน่าจะตุยยาวๆแน่เลย โอเคครับแล้วก็มาตรงนี้โอ้โหเพียบเลยปึ๊บเอาว่ะ ปึ๊บปึ๊บโยกย้ายโยกย้ายใส่พวกโยกย้ายเอาเดี๋ยวนะมันหมุนตรงไหนอะปึ๊บ โอเค อ้าวทำไมมันแป๊บเดียววะอ๋อโอเค เรียบร้อย มาครับ หยิบเจ้าแท่งนี้มา แล้วเอามันไปไม่ได้ไงประเด็นโอเคเราต้องลงไปข้างล่างเอาไอ้แท่งนี้กลับมาก่อนมันจะได้ลงไปข้างล่างโอเคผมต้องรู้ก่อนว่าไอ้นี่มันไว้ทำอะไรโอเคงั้นต้องลองก่อนดูซิว่าถ้าลมพัดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไอ้แท่งนี้จะขึ้นไปข้างบน อ๋ออย่าบอกนะว่าต้องเสียบข้างบนข้างล่างพร้อมกันจะได้ขึ้นไปสูงขึ้นแน่เลยผมก็คิดว่าใช่ไว้นี่แล้วกันเอาแท่งไว้นี้ไว้นี่ปุ๊บ แล้วก็เอาแท่งตรงเนี้ยไปเสียบตรงกลาง ไปเสียบข้างบนข้างบนแล้วเราก็ไปตรงนี้ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปได้อีกคิดว่าใช่ นี่ไง ง่ายๆเลยปุ๊บแล้วเราก็รอต้องรอให้ควันมันหายไปก่อนแน่เลยดูทรงแล้ว โอเคหายไปแล้วอ้าวเฮ้ยเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวนะตรงกลางหายแท่งนี้รู้สึกว่าจะต้องมาไว้ตรงนี้โอเคปั๊บ แล้วก็โอเคแล้วนี้เราขึ้นไปข้างบน มาเรียงลำดับใหม่เรียงลำดับใหม่ปึ๊บรีบขึ้นมานี่ปั๊บแล้วก็เสียบ ปึ๊บ โอเคแล้วเราก็รีบไป มา ขึ้นมาบนนี้ต่อ โอเคสวยงาม แล้วเราก็รีบเอาแท่งนี้ขึ้นมาปั๊บเพื่อหยุดก่อนเอาเฮ้ยเดี๋ยวฮึบ ฮึบโอเคแล้วเราก็มาบนนี้ เอาแล้วไงต่อวะเดี๋ยว ฮึบอ๋อแล้วก็ขึ้นมานี่เอาเฮ้ยลง เอาไม่พอว่ะเดี๋ยว มาโอเคโอเค ขึ้นนี่ปั๊บเสียบปั๊บมานี่ขึ้นนี่ปั๊บ แล้วเสียบนี่เลยโอเคปั๊บโอเคแล้วนี่เรียบร้อยเราก็ต้องไปนี่ปั๊บเสียบนี่มาแล้วก็เสียบนี้ปั๊บเพื่อให้ตามขึ้นอีกนี่แหละครับปั๊บเนี่ยขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นแล้วก็อะไรวะเอาขึ้นมา เดี๋ยวปั๊บ ปั๊บตรงนี้ปั๊บเอานี่มาเดี๋ยวเอานี้แล้วก็อ๋อแล้วก็ยกนี้ปั๊บแล้วก็รีบไปตรงนี้โอเคอ๋อเรื่อง แล้วก็เอาเราไม่ได้เราไม่ได้เลย โอเคเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไปข้างใหม่ปั๊บเรื่องใหม่เดี๋ยวไม่ใช่โอเคเดี๋ยวเอานี่เสียบข้างใหม่ปั๊บเสียบปุ๊บแล้วก็โอเคขึ้นไปสิแล้วก็นี่ขึ้นมานี่ปุ๊บเสียบปั๊บโอเคมาแล้วก็ขึ้นข้างบนโอเคโอเคปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเสียบนี่ปั๊บแล้วก็ปุ๊บโอเคเราไปเพื่อ
1 hour later.
ฮึบชุบโอ้โหได้แล้วโอ้โหเอาว่า มายังไงครับแล้วก็ปากนี่ปุ๊บขึ้นมาเดี๋ยวเพื่ออะไรวะอ๋อนี่มานี่ปั๊บแล้วไงต่อโอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้ให้ตายเถอะคิดว่าจะไม่ผ่านซะแล้วไอ้นั่นมานี่ดิปั๊บเสียบนี่ ปั๊บ เดี๋ยว ไม่ต้องใช้แล้วเหรอชักหลอนๆแล้วเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยฮะ ยังไงครับ อ้าวก็ผ่านมาได้นี่ อ้าวเฮ้ยเอาสรุปมันอะไรวะหลอนวะ เกมมาทำผมงงว่ะเดี๋ยว จะเสียบหลายที่ทำไมในเมื่ออ้าวโอเคมาไม่รู้โอเคไปได้ก็ไปต่อแล้วฮะมาโอเคโอ้โหด่านก่อนหน้านี้กว่าจะผ่านคือแบบแม่งบ้าบอมากอะ ตั้งนานกว่าจะผ่านเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอเคดูลาดเรานะจะเฮ้ยไปไม่ได้เดี๋ยวโอเคหยุดก่อนเลยโอเคไปครับเรียบร้อยสวยๆโอ้โหเอาว่ะเสียเวลานานมากอะด่านก่อนหน้านี้ ประมาณชั่วโมงนึงอะบอกเลยโคตรนานนะ กว่าจะผ่านกว่าจะแก้ได้โอเคฮะยังตรงต่อไปฮะโอ้โหขอ puzzle ง่ายๆนะ <laughs> ไม่เอาแล้วนะไอ้ timing โอ้โหโคตรเกลียดเลยอะ แม่งเสียเวลาจัด แล้วนี่อะไรอีกเนี่ย มันโผล่มาอีกแล้ว โอ้โหพร้อมกับทุบด้วยเอาว่ะมา ดูซิยังไงครับเจือง แล้วก็เปิดนี่ดิควันดิเอาไปไงล่ะมา เรียบร้อยโอ้โหเอาว่ะ นั่นแหละเจ็บตัวไปครับ อย่าคิดจะมาหือกับฉันนะโอเค แล้วก็โอเคเข้าไปแล้วเราก็ไปบ้างมา โอ้โหอีกแล้วเหรอครับ ของง่ายๆนะไม่ต้องยากเกินนะพี่น้อง ยังไงนี้ อ๋อนี่ปั๊บ เพื่อให้ตรงนี้มาโอ้โหโอเคชอบเลยชอบ ผมนี่ยัง ฮะได้ปะวะเนี่ยเดี๋ยวโอเคได้ครับไปลุยสวยงาม เรียบร้อยแค่พอหอมปากหอมคอ หอมปากหอมคอพอมา แล้วก็โอ้โหอะไรวะเนี่ย อีกแล้วล่ะครับ เฮ้ มานี่ปั๊บเจอเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวไม่ใช่ เอายังไงครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ลมมันพ่นมาอย่างนี้ว่ะ โอเคเราต้องไปนี่ก่อน ปั๊บนี่ดูซิอันนี้ทำอะไรตรงไหนก่อนปุ๊บตรงนี้อ๋อ โอเค แล้วก็มานี่ปุ๊บ นี่หมุนมานี่ปั๊บเดี๋ยวโอเคครับมา ตัวนี้ขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น พี่ใจเย็นครับ แล้วก็ ไปฮึบมาทั้งคู่พร้อมเพรียงกัน ฮึบเดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อนพี่ชายใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนครับมาแล้วผมก็ไปได้ไงมาโอเคสวยนี่สิมันต้องอย่างนี้ puzzle ที่ดี มาปึ๊บฮึบเรียบร้อยสวยงามมาต่อตรงนี้อีกฮะแล้วก็อันนี้หมุน โอเคอันนี้หมุนลมฮะ ลมทำงานไอ้นี่ขึ้นมาข้างบนปั๊บ อ้าวไม่ได้ว่ะเดี๋ยว ต้องอันที่สองก่อนสินะไหนดูปึ๊บ อันที่สองทำไงวะปึ๊บ อ๋อโอเคนี่มานี่ปั๊บ ผมว่าใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยว ลองก่อนลองดูก่อน ปั๊บมานี่ปึ๊บโอเคขึ้นมาข้างบนปั๊บ โอ้กูตุยแน่เลยถ้าโดนงี้เดี๋ยว ลงมานี่อ๋อ เดี๋ยวนะแล้ว ยังไงครับเนี่ยฮะ โอเค มานี่ปั๊บอ่ะมานี่ก็ได้มาอ่ะโอเค เดี๋ยวมันเอียงว่ะ โอเคครับมาสวย แล้วทีนี้แหละครับมาอันนี้ได้แน่นอนเป่าลมปูดปูดปูด นั่นแหละแล้วอันนี้ก็ลงมาปั๊บเรียบร้อยพังดิพัง พังไหม พังแน่นอนนั่นไงโอ้โหพังเลยฮะ สวยๆ มาลุยต่อครับผม เรียบร้อยมาถึงตรงนี้แล้ว save ว่ะเอาว่ะมาเกิดการกระตุก มาถึงนี่แล้วโอ้ยอุ้ยเอาว่ะ ทางนี้ฮะทางทอดยาวออกไปเจอภาพเพียบเลย มี คนสวมหมวกแล้วก็ผ้าคลุมนะฮะโดนเครื่องจักร ลุมทำร้ายหรือไง เรียกมานี่ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วจะไปไงล่ะเฮ้ยโอ้โหนิดเดียวก็โดนเหรอครับเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยว ไม่ใช่นะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ มันเป็น timing แบบนี้นี่เองโอเคมาครับ สวย รอดเนื้อมืออย่างง่ายดาย มาฮะมาถึงนี่แล้วอุ๊ยกล่องก็ตามเรามาว่ะ เมื่อไหร่จะเจอต้นไม้ครับผมอยากเอากล่องไปให้แล้วอ่ะตอนนี้พูดตามตรงเลย มา สภาพมันดูมันเราเจอแต่สภาพแบบ สภาพแวดล้อมสนิมเขรอะทั้งนั้นเลยว่ะ เฮ้ยอันนี้ โอ้โหมันดูดกลืน ลูกบากพลังงานสีฟ้าไปหมดเลย แล้วฉันจะต้องเดี๋ยวนะทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยข้ามไปนู่นก่อนเลยน่าจะอันตรายอันตรายมาปั๊บ อุ้ยอ้าวเฮ้ยอะไรก่อน เกิดอะไรขึ้นอุ้ยตกใจอ๋อเพิ่งเห็นใครก็ไม่รู้ มานี่เลย หมุนขึ้นมาดูซิ ลมพัด แล้วไงต่อครับมานี่ แล้วก็ปั๊บตรงนี้คืออะไรโอ้โหเดี๋ยว โอ้ อะไรวะเนี่ยคือให้ทำอะไรครับ งงไปหมดรู้เรื่อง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 โอเคโยงมานี่ปั๊บ มานี่ปุ๊บแล้วก็เสียบ แล้วก็มันต้องอย่างนี้ปะล่ะมันต้องใช่แน่นอนแล้วก็อันนี้ปั๊บ เลื่อนไปเลื่อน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 มาแล้วก็ชวับนี่ชวับบิดไอ้นี่มาตรงนี้ปั๊บ นั่นแหละ แล้วก็เสียบตรงนี้ปุ๊บ ยังไงก่อนเหลืออีกอันเดียว เหลืออันนึงมาโอเคอันเนี้ยสุดท้าย เอาเดี๋ยวใจเย็นก่อนเฮ้ย เอ๊บ มานี่เดี๋ยวตรงนี้มานี่ปั๊บ เนี่ยแหละ ปั๊บ อันนั้นก็พุ่งมาทางนี้นี่หมุนมานี่จบเรียบร้อย เราก็เปิดอันนี้หัวใจปะเนี่ยเพิ่งสังเกต หัวใจเหมือนแบบเลือดสูบฉีดเลยอะ เหมือนแบบหัวใจเต้นตุบๆเต้นตุบๆอุ๊ย เธอคนนั้น อ้าว เขาทำอะไรอะ เอาลูกบาศก์สีทอง ลอยไปลอยมาปั๊บเข้าไปเอาเข้าไปในนั้นแล้วก็ อุ้ย แต่ดูหน้าสยดสยองเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนหัวใจเลยว่ะ ด้านนี้เหมือนเป็นหลอดเลือดอะ เอาแล้วก็ไปแล้วโอเค ผ่านมานี่ก็ไม่รู้นะว่าทำไปทำไมนะเมื่อกี้นี้ โอเคอุ้ย เอาว่ะ เธอคนนั้นว่าไงฮะ อ้าวเดี๋ยวผมไปต่อไม่ได้อะทำไงอะ เธอ อุ้ยโอ้เอาว่ะ เจอผู้นำทางคนใหม่ฮะ ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นผู้หญิง <laughs> โอเคมาด้วยกันไหมอะเอ้ยมาด้วยกันว่ะ ดูท่าทางจะโหดกว่า พี่ชายก่อนหน้านี้แน่เลย มา อันนี้เราก็ต้องรอเขาใช่ไหมเนี่ยเหมือนแบบไอ้ลูกบาศก์สีทองนี่เป็นกุญแจเลยว่ะ เนี่ยเดี๋ยวอันนี้น่าจะใช้เปิดกุญแจแน่เลยนี่ไงโอ้โห เหมือนเป็นพลังงานนะแกนพลังงาน ควบคุมได้อย่างอิสระ ลูกบาศก์สีทอง ส่วนเรานั้นคอยเก็บรวบรวมลูกบาศก์สีฟ้านะฮะมาครับผม ได้เวลาเดินหน้าต่อไป เจออะไรอีกโอ้โหเอาว่ะ เราต้องการกุญแจฮะ ไงเจ๊เดินช้ามากเลยเจ๊มาผมพร้อมแล้วฮะ น่าจะมีสะพานแบบอัตโนมทุยอัตโนมือ เขาเรียกอะไรมันนวดผสมแบบออโต้นะฮะต้องมีกุญแจถึงจะ ทำงานแบบออโต้นี่ไงลูกบาศก์สีฟ้าตามมาแล้ว และเอ้ยจาก part ที่แล้วกับ part นี้น่าเก็บมารวมได้จะประมาณน่าจะสัก 2-3 อันได้นะ ผมคิดนะว่าข้างหน้านี้น่าจะมีต้นไม้แน่นอนมีต้นไม้ พอไปถึงเราก็เอาลูกบาศก์ไปส่ง ใช่หรือเปล่าเจ๊ใช่ไหมเจ๊เจ๊บอกผมที ใช่เลยนี่ไงโอ้โหนั่นไงว่าแล้วกะไว้แล้วเชียว โอ้โห ทำไมซื้อหวยไม่ถูกอย่างนี้บ้างวะเฮ้อเอาวะมาได้เวลาส่งพลังงานครับผมเก็บมาเยอะพอสมควรเนี่ยตอนนี้อุ้ย3 อันว่ะ เรียบร้อยฮะไปประดับ เพื่อคืนพลังงานให้แก่ธรรมชาติ จะว่าไป ธีมอันนี้มันโลกเหมือนแบบโลกในอนาคตที่แบบว่า สภาพแวดล้อมแม่งเสื่อมหมดแล้วอะนะ แล้วก็เหมือนเราเก็บรวบรวมเพื่อแบบฟื้นฟูพืชพันธุ์อะไรประมาณนั้น คิดว่าน่าจะใช่นะครับ มา อุ้ยเจออะไรอะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยลุงคนนั้นนี่หว่าไม่ใช่พี่ชาย เอาว่า ช่วยพี่ชายออกมา อึ๊บ นี่ไงใช่หรือเปล่า โอ้ โอ้โหอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยมานี่ไงพี่ชายฮะอุ้ยพี่ชายตัวสูงมากเลยว่ะ โอ้ ตัวสูงกว่าเดิมหรือเปล่าครับ <laughs> มาเทียบกับเจ๊เจ๊ดูตัวเล็กลงเยอะเลยเว้ย มาครับโอ้โหพร้อมหน้ากันทั้ง3คน ยังไงอะ ฮึบ อึ๊บอุ้ย นี่ผมก็มี5แต่อันเล็ก ยังไง3คนรวมพลังกันปาร์ตี้ใหม่เหรอ โอ้อุ้ย อะไรอะอุ้ย เอ้า what the fuck อะไรอะ เฮ้ยโอ้ โอ้ my god ว้าว โหนี่มาฉากอะไรอะโอ้โหสวยสวยสวยดีนะพูดถึง อลังการเลยบอกเลย นี่ขี่ลูกบาศก์สีทองขึ้นไปครับ อุ้ยไปเจอคนอื่นด้วย โอ้เรื่องราวระหว่างเจ๊ที่มาแทบจะท้ายสุดเลยนะฮะ โอ้โห แล้วก็พี่ชายที่มาช่วยเรา ตั้งแต่ประมาณช่วงกลางเรื่องนะฮะ แล้วไอ้ดำๆนั่นคืออะไรครับ อึ๊บ เข้าประตูวาร์ปอ่ะ แล้วไงต่อฮะ อุ๊ย แล้วก็กลายเป็นแท่งเหมือนเดิมด้วยเดี๋ยวปุ๊บ อ๋อ เอาว่ะอาวุธเรายังอยู่ โอเคฮะแล้วไงต่ออ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้หยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้านะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับผมเจอกันใหม่ part หน้า bye bye